สวัสดีจ้าพี่น้อง มาค่ะ กินข้าวกับแกงอ่อมจ้ะ แกงอ่อม อ่อมใส่มะระใส่มะเขือค่ะ อยากกินขมๆค่ะพี่น้องค่ะ อยากไปเที่ยวมาเนาะค่ะเนาะ มาลงคลิปกินกันค่ะ แกงอ่อมหมูสับจ้า แบบบ้านๆจ้ะ มาจ้ะ พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะ มาค่ะ ไม่ได้ลงคลิปกิน2 วันจ้ะพี่น้อง อ่อมใส่ผักชีลาวจ้ะ แบบบ้านๆเฮา มะระขมๆจ้ะพี่น้อง อยากกินขมๆ ไปตากลมมาหมู่บ้าน รู้สึกเป็นหวัด กินแก้หวัดจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้อง มะระ สดร้อนๆ มีแฮงค่ะ แล้วบ่ใส่จานก็บ่เย็นง่ายเด้อค่ะ อยากกินร้อนๆ ค่ะพี่น้องจ้ะ ถูกใจคัก มะระสดๆ จ้ะพี่น้อง สาวๆ สิลาวเส้นอยู่ค่ะ จักมื้อ กินไปนำคุยกันไปนำเนาะค่ะพี่น้องจ้า สาวสาไปเที่ยวเมื่อวานสวนทิวลิปจ้ะพี่น้อง ทางฝั่งเบลเยียมฮ้อนๆ ทางพุ้นหนาวจ้ะพี่น้องจ้า ทางฝั่งฮอลแลนด์ เนเธอร์แลนด์ ลมแฮงแฮงพี่น้อง ไปพ้อป่าผักคะน้าฝรั่ง สาวสาบ่รู้จัก พี่เพิ่นทักมาบอก คือบ่เก็บ เพิ่นว่า งามงามพี่น้อง คือสิบ่กลับไปเก็บดอกค่ะ ตั้ง 100 กิโล 100 กิโลเมตร คลิปนี้คุยกันไปนำ เว้ากันไปนำเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่มีพี่มีน้องก็บ่มีมื้อนี้จ้ะ สาวสาก็สิถ่ายเรื่อยๆ ตามภาษาของสาวสาไปแล้วค่ะพี่น้อง กินแน่เที่ยวแน่ค่ะ ก็เป็นศุกร์เสาร์ค่ะ เที่ยวซะมากกว่าค่ะ เพราะว่าคุณลุงอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ กินเที่ยวค่ะ วันปกติก็อยู่บ้านค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง สาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ